รวมถึงในในสถานีวิทยุด้วยนะครับ เพลงนี้ที่มาของเพลงของเพลงช่างไม่รู้เลย ซึ่งเป็นเพลงประกอบหนังเนี่ย มันมาจากการที่เราเราตัดหนังเสร็จแล้วครับ ตัดหนังเสร็จแล้วแล้วก็จะทำตัวอย่างหนัง ทำตัวอย่างปุ๊บแล้วแล้ว มันไม่มีเพลงที่เหมาะสมที่จะใส่ เพื่อประกอบเพลงนี้ปกติแล้วเนี่ยหนังหนังหลาย ๆ เรื่องนะครับที่ทำเนี่ยมันจะมีเพลงประกอบอยู่แล้ว อย่างตอนที่ผมทำอนงเนี่ยเพลง ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหนเนี่ยมันมาตั้งแต่บทแล้ว เหมือนเหมือนแฟนฉันอย่างเงี้ยนะฮะแต่เพื่อนสนิทเนี่ยเป็นหนังที่ยังไม่มีเพลงเลย คือทำตัดจนเสร็จแล้วก็ไม่มีเพลงประกอบหนัง ที่ที่ จี ดี เอช ที่ จี ที เอช เนี่ยเขา เหมือนกับจ้างนักแต่งเพลงมาแต่งหลาย ๆ เพลงนะฮะจะใช้เป็นเพลงใหม่ แต่งเพลงมาก็ไม่ลงตัว ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงแบบว่าเอามาประกอบกับกับตัวหนังแล้วมันก็ไม่ไม่เข้ากัน แล้ววันนั้นน่ะเป็นวันที่ท้ายๆแล้วเราต้องสรุปเพลงแล้วเพื่อจะใส่ในตัวอย่างหนัง ผมก็ขับรถ แล้วก็เพลงนี้ก็ขึ้นมาครับ เพลงเป็นเพลงเวอร์ชัน cover ที่ร้องโดยคุณบอยพีชเมเกอร์ original คือคนคุณตั้มสมประสงค์นะครับ เพลงเวอร์ชันนี้มาผมก็ฟัง แล้วผมก็ นึกถึงหนังนึกถึงตัวอย่างหนังที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย ปรากฏว่าแบบเออมันเข้ากันได้นะฉันไม่รู้อะไรบ้างเลยในความคุ้นเคยกันอยู่เนี่ยเฮ้ยเราเป็นพี่ตาดีกว่าฉันไม่รู้อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อันนี้พี่พี่บอยพี่บอยพี่บอย
สเลดมา แล้วก็ฟังแล้วก็นึกถึงแบบเฮ้ยมันเข้ากันนะเลยผมผมก็เลยบอกโทรบอกเดียว เดียวคุณวิชพัฒน์เนี่ยซึ่งมันหนึ่งในผู้กำกับแฟนฉันเนี่ยแล้วเขาก็เป็นคนตัดตัวอย่าง หนังเรื่องนี้และเป็นคนตัดหนังเรื่องนี้ด้วย ผมบอกว่าเดียวเนี่ย ขออนุญาตพูดอย่างเดียวกูเพิ่งฟังเพลงนี้มาว่ะชื่อเพลงช่างไม่รู้เลยช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยมึงเคยฟังเหรอวะเนี่ยเวอร์ชันบอยพีชเมเกอร์เนี่ยมึงลองไปใส่ตัวอย่างหนังดิมันน่าจะเข้าแน่เลยมันน่าจะ น่าจะ work ว่ะไอเดียวก็รับปากแกนๆก็ได้เดี๋ยวลองวางดูก็ได้ คือคือไม่ไม่ไม่ได้ไว้ใจผมกับ
ครับ
ไม่ได้ให้เครดิตผมอะ เดี๋ยววางดูก็ได้อะไรเงี้ยแล้วพอไปใส่ปุ๊บโหมันเข้ากันหนังมากพอสุดท้ายแบบสุดท้ายเป็นมันเป็น มันเป็นฉากที่ขย้อยบอกว่าฉันรักแกว่ะเป็นตัวอย่างหนังแล้วก็ขึ้นเพลงแบบฉันไม่รู้อะไรบ้างเลยอะพอตัดพอ พอในห้องประชุมเปิดอันนี้เสร็จปุ๊บอะคนไม่ชมไปเดียวมันใหญ่เลย
ไอเดียไอเดียพี่เดียวแน่ๆอ่าไอเดียพี่เดียวแน่
ไม่มีเลย
ไม่มีผมในนั้นเลย ผมก็ เดียวเดียวเดียวไม่ชมเลยเราหน่อยแล้วว่าเราแบบ ว่าเราหาเพลงเก่งหรือมันเพลงมันเข้าอะไรเงี้ย เดียวบอกว่า เดียวพูดพูดในทำนองอะไรก็ไม่รู้ว่าแต่แปลได้ว่าเพราะกูวางดี
เพลงมันถึงมีพลัง
ใช่ครับใช่มันแปลว่าอย่างเงี้ยแหละแต่พูดอะไรจำไม่ได้หรอก
ๆแต่เขาเขาก็วางดีจริงๆเขาวางดีจริงๆ
ใช่ เครดิตผมอาจจะสิบเปอร์เซ็นต์นะผมก็ผมก็ขอเครดิตด้วยแล้วกันแล้วเพลงนี้มันก็ดังแล้ว แล้วพอหนังฉายมันก็ยิ่งยิ่งดังขึ้นไปอีกนะครับ เอ่อหนังกำลังฉายอยู่ผมก็ไปที่ตึกแกรมมี่ไปทำอะไรต่างๆ ไปสัมภาษณ์อะไรเงี้ย ผมเจอพี่ดี้นิติพงษ์หอนาค
เป็นคนแต่งเพลงนี้
พี่ดี้แต่งเพลงนี้ แล้วพี่ดี้ก็เดินมาบอกว่าเฮ้ยเอสขอบคุณมากนะ ที่เอาเลือกเพลงนี้มาใช้ ซึ่งต้องขอบคุณอย่างเดียวป่ะ
ขอบคุณทุกคนแล้ว
อ๋อโอเคขอบคุณผมที่เอาเพลงนี้มาใช้
ครับ
ตอนนี้ยอดดาวน์โหลดเยอะมากเลย
คนแต่งเพลงได้ค่าลิขสิทธิ์เยอะ
แล้วแล้วพี่ก็ได้ค่าลิขสิทธิ์
เออ เออ
เพลงมันกลับมาดังมาฮิตอีกทีหนึ่ง
กลับมาดัง
ครับ
อ่ะ
มาดัง ผมก็ดีใจมากที่ถึงแม้จะไม่มีเครดิตก็ตาม แต่ดีใจมากที่เป็นคนเลือกเพลงนี้นะครับ แล้วก็ผมเคยเจอบอย บอยพีซเมเกอร์ก็บอกเขาว่า เฮ้ย เราใช้เพลงนายเพลงนายแบบดีมากเลย แต่ยังไม่เคยเจอพี่ตั้มสมประสงค์ ถ้าเจอก็จะบอกพี่ตั้มว่าขอบคุณมากนะครับที่ที่ที่ร้องเพลงนี้แล้วทำให้เพลงนี้มันมีความหมายกับกับหนังเรื่องนี้แล้วก็กับผมซึ่งทำหนังเรื่องแรกครับ
ช่างไม่รู้เลยครับ